สิบเอ็ด บทสวดมังคะละสุตตกัง เอเสวนาจะพาลานังปัตติตานันจะเสวนาปูชา จะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปะรูเทสวาโสจะปุเพจะตถะปุญญาตาอัตตสัมมาปฏิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสจะปะสัญจะวินายโยจะสุ สิขิโตสัพพาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิอุตตปัฏฐานังพุตตาทาสสคาโหอนากุลา จะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทะนันจะธัมมจริยายาตนานจะสังคโห อนัน วาชินิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอะระตีหิต ลาปาปา มัจจาปนาจะ ยานะโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกันทาตากะเลนะธัมมะสวะนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขีขันตีจะโสวัจจสตาสมานะนันจะทัสสนังกะเลนะธัมมสากัญฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจนิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุตจะโลกะธัมเมหิจิตตังสจะ นะกัมปติอโสกังวิระขังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพาถามาปริยาตาสัพพทะโสถิ คันฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมังติ สิบสอง บทสวดตรัตนปเรียน ยังกัญจิวิตัง อิทะวะ วาปุรังวาตะเคสุวะยังตรัตนังปณิตังนะโนตมังอิทธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยังขะยังวิราคังอะมะตังปณิตังยะถาคตาสกเกมะนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมัตถิกันจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณเย จะรีสุจิงสมาธิมานะกัญญามะ มาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะทะสาจะติตาลิอะเตนิ ลุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตันตะสาวกาเอตสุทนานิปหะมาระนิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปปยุตตาปสนา ทัสเหนะนิกามิโนคาตมานะเสนิมหิเตปติตาปัตตาอนาคตังวิคหะตุทามุทานิตุติงกัญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวัง นัตถิสมาวาวติจิตตายะตันติเกภวันตมิงเตขีนาพีชาอะ วิรุ หิ นันทา นิพันติ ทารายะยัมปิทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวติชิตังเสโยยาจายัง อิตาลาปชาอันตทันตถะ โปสัสสะนิจังสยาตจาริโนนะเวเทโวจันคันทันโพนะมาโลสห พัมมนุมาจิตังอปะชิตังกะลิลาธาทะภูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามังทังเตนะภะคะวตาชนาตาปัสสตาอะระหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะอัฏฐตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมปมาละยา มาอาติกะลายะมาปฏิกะสัมปทาเนนะมา กตะ เหตุมาสมาคะเหมามกาปะ วิ ขัดเกนะมาทิทิตานานคติยามา พะ พันพะรูปชายมาสมาโยโนคุรุยะธาตุมเมเห อัตตานาวะเนยยาทะอิเมธัมมาอะกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิกุสลาหิตาธัมมาธัมมาอิสมันตาสมาหิ นะ อิชิตายะทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุมเห ปชาเหยาถะ ยะธาตุมเห อนาวะ ชาเนยะถะอิเมธัมมากะสุลาอิเมธัมมาอะนะวัชชาอิเมธัมมา วิธุ ปะ เสฏฐาอิเมธัมมา สะมัตตา สามะทินนา หิตายะสุขายะ สังวัตติ อะถะตุมเห อะปะสุมปชา วิหะ เรยะถาติ สิบห้า บทสวด อ อุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชะลูปนีตสะนะสันติตานา เอตังพยังพะละเน เปขะมาโนปุญญานิกะ ยิลาทะสุขาวะหินิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชะลูนิตสะสันตติตานา เอตังพยังมะระเนเปขะมาโน โลกันมันสังปะชะเส สันติ เปโขโทโยทะกะเยนัง สังยโมวาจานะ อุทาเจสุสาตังทัสสะเปสตะสุขายะโหนติ ยังชีวมาโนกะตะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขันติธัมมาจริงธัมโมจริโนสุข มาวาติติเอสา นิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติ คันฉันติธัมมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะสัพปติอัฏฐนิพพาชติทุกเขอาสะมัคโคสุวิธิยาตมาสังขาราทุกขาติยาธาปัญญายะสัพปติอัฏฐนิพพาชติทุกเขเอสังมัคโควิสุทธิยา สัพเพมัทธาอนัตตติยาทะปัญญายะปสาสติอัตถนิพพาติทิติทุกเขอเสมัคขิวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัญ นะกันฐานะเมเก ทุติยังอาตุ ตักขิกาอะตะทัจจะยา เมธวีตังคัญจะยะอัปปะนะกังพะหุงเวสหนังยันติสัพพานิวานินิจะอะรามา คุเลจิยานิมานุสาภรัตตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสารุนะมุตตะมังเนตังสารมะ มาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุจจติโยจะพุทธาจะธัมมาจะสังฆจะสารนังคโตจะตาลิอาริยาสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกขาทุกขสมุปปาทังทุกขาสะจะอาติจะมังอริยัญจะอนิคากิกังทุกขังปะสามาคามินัง เอตังโขสรนังเมตังเอตังสะระนะมุตตะมังเอตังสารมะ คัมมะพุทธาทุกขามัจจุจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตังนาวะเค หะเมยะนัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรสิ่งที่ ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอะระหะตัง อะสังกุปปังตะวิทามะพะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัปเชวะกิจจะมาตัปปิง โกชะยังมะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ในความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอะโหรันตะมะตันติตัง ตังเวสัพพะรันกะรัตโตติสันโตอาจิคะเต มุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีเจริญหนึ่ง ด้วยประการฉะนี้แล บทสวด พิปัจจกเวนคปถะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิ พยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความเจ็บไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิ มรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความตายไปไม่ได้ สัมเพหิเมเปหิ นานาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กรณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาโท เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของรัก ของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิหัง ปัจจกเวตตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุ สัพเพปิปานิโน อตวาวตาจะอัมเหหิภะคะตัง ยาสะปะทัง สัพเพเทวะ นุโมทันตุ สัพพะสัมปติทิทยาทานังทันทตุ สิทธิยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลัปปเตมันปัตตาปัตเตกนันจะยังพลังอรหัตตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวด เทวปัตตทิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวิสนีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมาเทเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเทถะวิหารัตตรัตเลทะเลจะมันตานะวกาจะภิกขโวต รามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิตลาโสปคาภูตาตุกิตาภวันตุเตจะละพุทธาเยปิจะอัตถสัพพทาวาสัพเพชตาตาอัตโวปฏิตาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตเตสัพเพปิทุกขสะจะโลตุสักขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะละลาจะปุคลาสักโคโหนตุสัมมโควะ อัฏฐายะจิตจิตายะจะอิหัมรักขันตุสัพพทา สัพเพปิธัมมจาริโนวัตถุสัพปาปุเยยะมะธัมเมอาริยะปะเวจิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปิ ปัตติทานคาถา ปุญญาสิทานิกัตตสะทายานิ กาตะนิเมต เตสัจจะภิคิโนโหนตุสัตตานะตาปมานะกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยานิทาจะมายะทิทาวา อัปเยมัทธาตะวาลิโนสัปตา ติชันติโลกะสมิงเตกุมมาจะตุโยนิกา ปัจเจกะ ตะตุโลกะลาสังฆลันตา ภาวะภเว ยาตังเยปฏิทานะเมอนุโมทันตุเตชะตัง เมกิมังนัปปชานันติเทวังเม เตสังนิวาทยุง นะโมนะลานะ ปุญญานังอนุโมทะทัน เหตุนาสัพเพสัตตาทานะโหนตุ เอ อะเวลาสุขชีวิโน เขมะปะทันจะปะโปนะตุ เตสาสาลิทะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งโลก ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจง เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลาย อื่นที่เป็นกลางและมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิด ในกำหนดสี่มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด สัตว์ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าขอ เทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระเรียน และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญญาและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ